เอ้ายอมแพ้เฉย
An enemy has
โลกเพื่อนกับโลกกู เฮียอะไรกูเนี่ย
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เอ้าอยู่ในป่าแล้วเฮ้ยลองดูด้วยจะได้ไหม
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เดี๋ยวเคลียร์คีย์เสร็จเดี๋ยวไปแก๊งกลางซะหน่อยเว้ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว อุ้ย อุ้ย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกตี
แดงนั้นได้เปิดไปก่อนได้สับศอกไปก่อนซ้ายได้สับศอกคือแล้วทั้งไปแทงเข่าแรกมากันเมามันทางนั้นก็ฝ่ายน้ำเงินทำการแพ้น็อกไปก่อน เมื่อกี้เห็นมาจ้ามันขึ้นมาว่ะเดี๋ยวดักรอสักหน่อยดิ
นี่ก็ตีจังเลย ไม่ได้แดกกูหรอก
Defeated.
ไม่ได้แดกกูหรอก
ช่วยล้างแค้นให้ผมหน่อยครับ บัตเตอร์ไฟขึ้นหลังผมเดี๋ยวผมพาขึ้นหลังเต่าไป บัตเตอร์ไฟไปแล้วบัตเตอร์ไฟรู้งานว่ะเห็นไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เชื่อไหมบัตเตอร์ไฟมันต้องได้น่ะว่าแล้วเชียวไม่ต้องให้ถึงมือ
Enemy has
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหรัดเพื่อนอย่างอัปปีเฮ้ยบนมีนัวว่ะไปแล้วไปไปเราต้องไป เหลี่ยมเดิม เมื่อทีมมีไฟต่อให้ไม่ต้องการเราแต่เราก็จะเข้าไปเสือก
An ally has been defeated.
เอาตรงนะฝึกเล่นมาตั้งนานแล้วก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่ดีสรุปแล้วมันขับยังไงวะเนี่ยไปดิไปเฮ้ยเตลิดไปเฮ้ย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 ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูเป็นตัวกับปะเลยว่ะตัวเขียวอ่ะ
Melody of the sand flute
มือที่ไหนต้องตัวมาเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ฟิก ฟิกเกอร์เข้าไปเออเออเออแหละ ตายตียอน
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
เชื่อไหมมันไม่ต้องมาเนี่ยปลาไหลกับปลาไหลกับไอ้ยอนอยู่ข้างบนน่ามาจริงด้วย
ศรัทธาเกินห้ามใจ ลงกระเทือกมาช่วยแล้ว ขอบใจมาก งงเป็นไก่ตาแตกเลย นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
เปิดอันติคีเตาบินไปเลย